พรจาก พระแก้วมรกต พระสยามเทวาธิราช และ พระบุรพ กษัตริยาธิราช ทุกองค์ ตั้งแต่ ทูลกระหม่อมปู่ สมเด็จย่า สมเด็จป้า และ สมเด็จ พ่อ ของหนูเอง ขอให้ทรง เห็น ความ ตั้งใจ ของพอสว ที่จะช่วยให้ แผ่นดินนี้ เป็นแผ่นดิน ที่ดี ขอให้ประสบ ความ สำเร็จเสมอ ในการ ทำงานการแพทย์ และขอให้ ทุกคน มี ความเข้มแข็ง ที่จะทำงาน ต่อไป